แต่ผมดูไปดูมา มันเหมือนมังกรพันฝาโคกเลย
เหี้ย
ไข่โดครับ ไข่โดครับ
งิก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 เนี่ย
ไม่ใครมีแบบว่าแบบว่าแบบคนคุกคนที่แบบว่าเพิ่งออกจากคุกอะแบบปั่นๆแบบแบบแท็กไหมผมได้ปะแท็กไหมผมได้ปะ แท็กไหมผมดูได้ปะ เอาแบบปั่นๆเอาแบบปั่นๆอะ <laughs> เอาแบบโหดๆอะที่ปั่นๆโหดๆอะแท็กไหมผมดูเลยดิ ช่องชื่ออะไรเนี่ยครับ จุกกู้ Official จุกกู้ Official ลงพี่การแต่เดี๋ยว
นี่นะครับพาแม่มากินเนื้อย่างนะครับนี่นะครับเตายัง
คนที่เล่นซานิสห้ามใช้ skill สองโง่ๆแบบนี้แล้วก็กด ulti บอกเลย damage ไก่กาอาราเล่มากทุกคน combo ที่ถูกต้องก็คือ
อันนี้วิธีผิดนะครับอันนี้คือการเล่นซานิสผิดนะคนเนี้ย
ใช้ skill สามมันจะสร้าง
ต้องให้คุณต้นน้ำสอนนะ
สามารถในการโจมตีปกติ
อันนี้คุณคุณเล่นซานิสไม่โหดนะเนี่ย
แต่ละครั้งจะสร้าง
ต้องเป็นคุณต้นน้ำเท่านั้นนะครับอันเนี้ย
เพราะงั้นเวลาใช้ skill สามแล้วก็ต้องตาม
ตัวตึงด้วยตัวตึงอย่างซานิสอ่ะ
ที่เธอยิ้มแล้วเป็นตาสละอีแบบผมโดนกรรมการเข้ามาแยกชกกลางคัน
ตัวตึงซานิสต้องคุณต้นน้ำเท่านั้นนะ
ผมก็ได้ทำ
One two one two มีแค่ใจแต่ฉันไม่มีอย่างเขาเธอจะเอาอะไรเขาหา
ฮัลโหลเอ
ป้าดอีละ พี่ตะพูงานแต่ว่ามีผัวแล้ววะ
โอ้ยผัวกับท่านมีแล้ว
ป้าด งานแต่ว่า
โอ้โห เยี่ยอย่างเหี้ย
อย่าไปทำอย่างนี้นะ ผัวก็ลูกก็ตกเอานะ
ผัวก็ลูกก็ตกเอา นี่ยังวะ
ไอ้เหี้ยตอนตบหน้าอย่างมึนอ่ะ
พี่ตะพูงานแต่ว่ามีผัวแล้ววะ
โอ้ยผัวกับท่านมีแล้ว
ป้าด งานแต่ว่า
อุ้ย อย่าไปทำอย่างนี้นะ ผัวก็ลูกก็ตกเอานะ
โอ้ยเหี้ยยังมึนอะเหี้ยด้านอะหน้าตอนตบอ่ะ
Beat nuts Mister Meth
จริงๆแล้วกทม
ผมโดนเพลงอะไรบ้างวะผมกลัวโดนเพลงที่หมายเลย ไอ้ที่นี่ก็แท็กอะไรมาเดี๋ยวให้กูดูเขาเต้นเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย สรรหาแท็กให้กูดูอีกแล้ว ต้องโอ้โหชอบจริงๆ เอ้า อาหาตัดคลิปโตตึงบ้าหรือเปล่า โอ้ย เหี้ยคนหล่อโคตร dark อะเหี้ยโคตร dark อะเพื่อน โคตร dark อะเพื่อน
บ้าไปแล้วพอกลับไปรอบผมโทรด่าแม่งอีกรอบแล้วผมก็วางหู แล้วผมหักซิมทิ้งเลยแล้วผมก็หันมาบอกเฮียมึงมองอะไรกันไม่เคยเห็นคนด่าตำรวจเลยไอ้สัตว์
โตมาผมจะเป็นแบบพี่ให้ได้
หลุดไปแล้วบ้าไปแล้วโทรกลับไปรอบผมโทรด่าแม่งอีกรอบแล้วผมก็วางหูแล้วผมหักซิม
<laughs> คืออะไรวะเขาโทรด่าตำรวจเหรอ เขาโทรด่าตำรวจเหรอ โทรด่าตำรวจหรือว่าอ๋อหรือเปล่าวะหรือกูมั่ววะ
ฮะมึงจะเล่นฟาร์มสามคน
<laughs>
เฮ้ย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 ตะโกนทำไม
นี่ตัวตึงซานิสของแท้นี่
หูกูจะแตกแล้วเนี่ย แก้วหูสั่นงิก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 เนี่ย
<laughs>
ฮะมึงเล่นฟาร์มสามคน เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยผมชอบตรงที่แบบผมชอบตรงที่แบบว่าแม่งขยี้อ่ะขยี้ช็อตยิงยิงยิงอะไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยไอ้เหี้ย
ทำไม มึงพูดธรรมดากูก็ได้ยินในศาสตร์ หูกูจะแตกแล้วเนี่ย แก้วหูสั่นงิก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 เนี่ย
<laughs>
ฮะมึงเล่นฟาร์มมันสามคน เฮ้ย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 ตะโกนทำไม
เหี้ยรั่วจัด
I get those goosebumps every time.
เฮ้ยโดนมั้ยเนี่ยเพลงเนี้ยทาวิสกอตเนี่ย โดนปะวะทาวิสกอตอะ โดนอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยไม่เหลือหรอกทาวิสกอตอะ โดนแน่แม่ไม่ว่า
จำไว้นะ การเป็นคนจริงใจ แม้ไม่ได้ใจใคร แต่ก็ได้
แน่ กลุ่มโจรสลัดถั่วดำของเราอะสุดยอดอยู่แล้ว ไม่เจอกันนานเลยหัวหน้าหน่วยที่สิบแห่งสิบสามหน่วยพิทักษ์องครักษ์คูบา ฮิสึกายะโทชิกอต
เหี้ย
ลำซ้ำนะเดี๋ยวนี้ใส่โลลงโลเหล็กด้วย โอ้ยไฮโซอ่ะ แล้วปาร์ตี้ของเราคืนนี้เอาไงเนี่ย จะดูดหรือจะดม
เออเหี้ยคนนี้ปั่นจริงนะเว้ยเขาชอบทำอะไรปั่นๆอะผมนั่งดูแกอยู่
ดมดีกว่า เพราะไฟแช็กที่บ้านเหลือไม่กี่ตัวแล้วพังเกือบหมดแล้ว โอเคนะ เอาเรื่อง
<laughs> เอกชัยเหรอ่ะเอกชัยศรีวิชัยเหรอ่ะ
โทษทีนะครับเป็นผู้ชายธรรมดาแต่งตัวบ้านๆพอไปวัดพอไปว่าหลาย
เหี้ยปั่นจัด
แน่แก๊งเรามันสุดยอดอยู่แล้วลูกพี่ ลูกพี่บอกจะสักมังกรพันพระอาทิตย์ให้ผม แต่ผมดูไปดูมา มันเหมือนมังกรพันฝาโคกเลยลูกพี่
เหี้ยอย่างเหี้ย
ตั้งแต่ลูกพี่เดินเส้น
แซวเสียจัดอ่ะ เขาแซวเสียจัดไอ้เหี้ย เนี่ยลูฟี่เนี่ยเหรอ
อุ้ย ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ว่านายโดนผลปีศาจตัวไหนเข้าไป แต่ดวงตาของนายแข็งปักเลยล่ะ แทบจะไม่กระพริบด้วยนะ หาคิดราชันของนาย ก็แข็งแกร่งจริงๆ ตั้งแต่เจอนายฉันก็ไม่อยากเป็นราชาโจรสลัดแล้วล่ะ อยู่ไม่ได้แล้วไอ้ไปดีกว่าเอาเรื่องไอ้
เหี้ยเขาแซวเสียจัดเลยนะเว้ยแต่ละแต่แต่ละทีอะแซวแบบเสียจัดอะ แซวเสียทรงเลยอะไอ้เหี้ย
จำไว้นะ การเป็นคนจริงใจ แม้
เนี่ย
ใช่ป่ะผมสู้ผมไม่สู้บังหรอกมึงมึงไม่แทงกับกูใช่ไหมได้งั้นเดี๋ยวกูแทงตัวเองก่อนแผลหนึ่งกูต่อให้มึงแล้วมึงค่อยมาแทงกับกู
เออนั่นแหละจบ กรีดร้องกันละงม กรีดร้องกันละงมนั่นแหละเจอกูพูดอย่างเงี้ยเอาจริงด้วยรอบเนี้ย
นี่แหละ นี่แหละ กูตรงนี้แหละ ตรงนี้เนี่ย จริงฉับฉับจริงฉับฉับจริงฉับกูได้ยินฉับจริงฉับกูได้ยินฉับฉับจริงฉับเฮีย
เหี้ยเสียง
กูได้ยินฉับจริงฉับ
เสียงฉับจริงฉับ
บูเบาๆดี กูได้ยินฉับ
ปล่อยพี่ทำไม่เป็นอ่ะพี่อินทำให้หน่อยดิ
นี่แหละนี่แหละ
ทำไม่เป็นอ่ะพี่
กูตรงนี้แหละ ตรงนี้
ทำไม่เป็นอ่ะ วันนี้ดูแล้ว นี่ดูแล้ว
ฝากถึงไอ้พวกคอมเมนต์หน่อยนะไอ้เหี้ยคอมเมนต์มันดีๆหน่อยไอ้สัตว์กูไม่ได้อยากดังมึงดูท่อรถกูก็ดังพอแล้วไอ้เหี้ยไปปืนเนี่ยไอ้สัตว์ กูไม่ได้อยากดังเลยเพื่อนเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอกูเลยผ่านหน้าบ้านกูไอ้เหี้ยหนังกระติกยิงแม่งเลยสัตว์
<laughs>
ฝากถึงไอ้พวกคอมเมนต์
เดี๋ยวเจอกันเลยอ่ะ
คอมเมนต์มันดีๆหน่อยไอ้สัตว์กูไม่ได้อยากดังมึงดูท่อรถกูก็ดังพอแล้วไอ้เหี้ยไปปืนเนี่ยไอ้สัตว์ กูไม่ได้อยากดังเลยเพื่อนเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอกูเลยผ่านหน้าบ้านกูไอ้เหี้ยหนังกระติกยิงแม่งเลยสัตว์ ฝากถึงไอ้
ว่าผมเกย์ขนาดไหนนะครับเมื่อก่อนครับ เกย์ไม่เกย์ไม่รู้นะครับ เขาไปพักเที่ยงผมไม่กินข้าวครับ
<laughs> มันมีอันหนึ่งเว้ย มันมีอันหนึ่ง
ว่าผม
มันมีอันหนึ่งมันมีอันหนึ่ง มันมีอันหนึ่งผมนั่งดูอยู่ โบโซโบโซ โบโซโบโซมันปั่นเว้ยมันมันทำมันทำคลิปปั่นไอ้พวกคนที่ติดคุกมา นี่เหรอวะ อันนี้เหรอวะมันมีอันหนึ่งมันมีอันหนึ่ง
กลางรู้เปล่าว่าระดับหัวเรือเนี่ย หัวหัวนักสัตว์ โลกัน กินแต่ไก่ล้วนๆในแกงเขียวหวานเนี่ยน้ำหนักกิโล
ไม่ใช่ป่าวะ อันไหนวะมันตัดเองหรือเปล่าวะหรือว่า <coughs> แอดมินตัดอะเอ้ยคนตัดให้มันวะ หัวเรือ โบโซ นี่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 อันนี้
มาร้องเลย
ไอ้เหี้ยนี่อันนี้ปั่นจัดอะ
เรื่องนี้เคยได้ยินยอร้องเลย ร้องจริงครับแบบไม่ไปร้องเล่นอ่ะ คือแกงเขียวหวานอ่ะผมตัดเนื้อกินหมดเหลือแต่มะเขือครับ
แล้วแม่งตัดอย่างเหี้ย ตัดอย่างเหมือนอะไรเหี้ย
เรื่องนี้เคยได้ยินยอร้องเลย ร้องจริงครับแบบไม่ไปร้องเล่นอ่ะ
เอ้า
คือแกงเขียวหวานอ่ะผมตัดเนื้อกินหมดเหลือแต่มะเขือครับ
ก็เหลือไอ้เหี้ย
My name is จิกกี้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 
My name is ชาชา
อัน
ชาชาชา
จะ อ่าจะจิกกี้จิกกี
เสียง้เย็นชาจัดไอ้ไปอะ
ชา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 จิกกี้จิกกี้จิกกี้ชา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 
เสียงเย็นชา จัดไอ้เหี้ย
My name is ทอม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 
My name is ลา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 
ลาลา
ชาวโซเชียลแคมก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่าออกจากคุกแล้วทำตัวดีแล้วไม่ยุ่ง
ทำไมคิดไม่เสียงตรงกับปากอะ
กับยาแล้ว เลิกแล้ว แล้วอยากจะบอกเรื่องหนึ่งว่า นี่น้องผม น้องผม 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 ผมได้ใจมานี่น้องผม น้องผมนะ แล้วใครที่คิดว่าจะมาอะไรกับผม ใครจะมาแตะผม โอ้ยมาเลยมาเลยห้องกูมึงก็รู้จักว่ากูอยู่ไหนอ่ะมึงรู้ว่ากูอยู่ไหนมึงมา มึงไม่ต้องให้กูพูดมึงไม่ต้องให้กูเอ่ยชื่อใช่ปะมึงพามันมาด้วย
ยังไม่มีใคร
มึงพามันมา มึงพามา มึงพามาให้ไวหรือไม่ก็เอาเบอร์กูก็ได้นะ เบอร์กูมีมึงจำได้ป่ะ มึงจำไม่ได้ มึงจำเบอร์เมื่อคืนที่โทรคุยกูได้ป่ะ นั่นแหละ มึงโทรมาหากูนะ แล้วมึงพามันมา มึงพามาห้องกูนะ กูไม่สน กูไม่สนประเทศไทยตรงไหนก็ได้เอาเดี๋ยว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 มีมีอะไรอยากจะพูดบ้างป่ะ
หนึ่งศูนย์สองครับ
อ่าผมมีพูดครับ
อ่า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 
ใครที่ไม่จะยุ่งกับพี่สาวผมนะครับ
อยู่อยู่ไหมครับ
จะมาอะไรตรงไหนก็มาเลยนะครับ ผมจัดให้
อืมอ่าเห็นป่ะ
ไป
อ้าว
ไม่รู้สินะก็ไม่รู้สินะ
โอ้ย
อยู่ดีก็มีคนมารักอ่ะ
พี่จุกอ้าวพี่ตายเหรอพี่
ผมก็ไม่เข้าใจ ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกแค่อยากจะ
เออกูลงเมืองมาคนชน
ครับ
โพสต์ออกมาบอกว่า
กูตาย
ก็ไม่มีอะไรมากอ่ะ
เฮ้ยโอ้เอ้าผมใส่ได้แล้ว
เพิ่งออกจากคุกอ่ะ
พี่จุกเห็นไหมพี่
ดูหน้าหน้าหน้าในลาเงี้
โคตรปีศาจอะไอ้เหี้ยยังปีศาจอะ
เฮ้ยเขาน่ารักอะพี่
ย ไม่ยอมให้โดนจับแล้วจริงๆอืม
ปีศาจจัด
ผมจะเจ็บอยู่พี่ไม่ได้ไม่ได้สักบาทเลยอันเนี้ย
คดียาเสพติด ไม่เอาไม่ยุ่ง ผมไม่สนนะยาเสพติดผมไม่ยุ่ง
ได้รถสักคันเลย
จริง ๆ ผมพูดจริงๆ ผมไม่ยุ่งแล้วยาเสพติด
โอ้โหมันมึงเลยอุ้มมันมึงเลย
ผมกินเหล้าเขานาลีของผมดีกว่านะเพราะอย่างตอนนี้ผมกำลังมี
ได้พี่ อุ้มหน่อย
คนที่กำลังจะมาเข้าใจผมอยู่คนหนึ่งผมกำลังเรียนรู้กำลังศึกษาอยู่
ไม่ผมนั่งดูนี่ก่อนดิโอ้ ผมดูกบเยาวราชอยู่เนี่ย
นะเอ่อมีน้องคนหนึ่งผมอยากจะแนะนำหน่อย ชื่อ มึงจะไม่สนไม่สนประเทศไทยใครก็ได้ กูไม่สนไม่สนประเทศไทยตรงไหนก็ได้มึงนัดมาไอ้สัตว์
ตรงไหนก็ได้ไอ้เหี้ย
เรื่องนี้เคยได้ยินยอมร้องเลย ร้องจริงครับแบบไม่ไม่ร้องเล่นอ่ะ
<laughs>
คือแกงเขียวหวานอ่ะผมตักเนื้อกินหมดเหลือแต่มะเขือครับ
เหี้ยดูกี่รอบก็รั่วว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย เหี้ยอย่างเหี้ยเหี้ยหาแซวมันจัด ไอ้ดูไปแล้วอะลูฟี่ดูไปแล้ว อันไหนอะ ไม่ผมดูไปแล้วไม่ใช่เหรอลูฟี่อะลูฟี่ผมดูไปหมดแล้วลูฟี่อะ เอามันนั่นใหม่เหรอ
ในที่สุด ก็ตื่นสักทีสินะ ผลโกมุโกมุของฉัน อ้า ผลปีศาจในตำนานได้ตื่นขึ้นแล้ว กำเนิดจอยบอย ไคโดครับ
<laughs>
ไคโดครับ ทำไมไคโด ไม่รับของครับ
อย่างเหี้ย
ผมส่งไปแล้ว
โคตรเหี้ยเหี้ยแล้วกูเคยดูอ่ะ
ไม่รับครับ
แล้วกูเคยดูได้โคตรเหี้ย
พวกผมไม่ตรงใช่ไหมครับ นี่ครับ กระบองมังกรที่ไคโดสั่ง ตรงปกไหมครับ
จูหน้าพี่ไปโดนอะไรมา
เอาเรื่องครับ
เหี้ย เหี้ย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 หาแซว